สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองมุมเมืองค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ มามองเมืองในมุมต่างๆนะคะ ไปกับท่านสวัสดิ์ธีระรัตนนุกูลชัย รองประธานหอการค้าไทยค่ะ ซึ่งตอนนี้ท่านก็อยู่ในห้องส่งกับเราแล้วค่ะสำหรับในเรื่องของเมืองปลอดภัยนะคะ ที่เราพูดถึงกันตลอดเลยตอนนี้นะคะ ในสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ เรามีมาตรการหรือว่ามีข้อมูลในการที่จะ รอดรับในการเปิดเมืองอย่างไรบ้างคะ
อันนี้เราคงต้องมองอย่างนี้นะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เราก็เปิดเมืองตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็เปิดไปแต่แซนด์บ็อกซ์ภูเก็ตอะไรพวกนี้แล้วอุดรเราก็เริ่มเริ่มที่จะเริ่มเปิดเมืองแล้วก็เป็นจังหวัดสีฟ้าแล้วก็เป็นอะไรที่
ค่ะ
ที่เราได้ได้รับการเขาเรียกว่าเป็นเมืองการเริ่มเมืองท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ย ค้าเอกชนที่เราเข้าไปนั่งร่วมคณะทำงานกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็คณะโรคติดต่อเนี่ย
ค่ะ
ถ้าจะเจอผมเนี่ยผมก็จะบอกเสมอว่า โรคเรื่องโรคระบาดเนี่ยมันก็ต้องควบคุมไป
ค่ะ
เรื่องฝูงคนก็ต้องควบคุมไป
อืม
เรื่องเศรษฐกิจก็ต้องเดินหน้าต่อไปเพราะไม่งั้นเนี่ยปัญหาใหญ่มันจะเกิดขึ้นว่าหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเราปล่อยให้ทุกอย่างหยุดหมดเนี่ยปัญหาใหญ่ก็คืออะไรหนึ่ง
ค่ะ
เราจะแบกรับกับเรื่องของการเยียวยาไหวไหม
อืม
การฟื้นฟูไหวไหมอะไรพวกนี้สอง สุขภาพจิตสุขภาพใจของคนเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่าถูกไหมครับทุกอย่างมันจะถูกกักถูกกันถูกอะไรทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันจะเป็นอันตรายสำหรับประเทศ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดเมือง มันจะ มันจึงจะมีสาระสำคัญในเรื่องนี้ ประเด็นสำคัญเนี่ยเราวันนี้เราก็ต้องคือเราเร่งเรื่องของวัคซีน ใช่ไหม วัคซีนเนี่ยตอนนี้อุดรเราฉีดวัคซีนไปเนี่ย ในเฉพาะอำเภอเมืองเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ค่ะ
เรามีฉีดหกศูนย์แปดก็เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละทุกคนแก่ซึ่งซึ่งเป็นคนที่เสียอายุเสียชีวิตมากที่สุด
อืม
นะครับแล้วก็วันนี้ทั้งจังหวัดในภาพใหญ่เนี่ยหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่าจะขึ้นเจ็ดสิบเร็ว
ค่ะ
ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แสดงความพร้อมในเรื่องที่เรา เมื่อเราเปิดเมืองอะไรออกมาตัวอย่างเราเปิดคำชะโนด
ค่ะ
ใช่ไหมครับเปิดคำชะโนด มันทำให้ปกติก่อนหน้านั้นสายการบินมีวันละเที่ยวสองเที่ยววันละสามเที่ยว
ค่ะ
วันนี้วันนี้วันละสิบห้าเที่ยวไปกลับก็สามสิบเที่ยวแล้ว
อืม ค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันก็เริ่มมันก็เริ่มส่งสัญญาณแล้วว่า สิ่งต่างๆเนี่ยมันออกมาแล้วในเรื่องของความพร้อมในเรื่องต่างๆเราก็เริ่มผ่อนคลายในการจัดงานประจำปีทุ่งศรีเมือง
อืม
ทุ่งศรีเมืองเนี่ยตกใจเลยวันธรรมดาเนี่ยวันหนึ่งถ้านับดู วันละสามสี่หมื่นคน
ค่ะ
นะครับถ้าวันวันวันสำคัญวันที่ห้าวันที่สิบสองเนี่ย วันละเกือบหกหมื่นคน
อืม
ครั้งก่อนนี้เราไม่เคยมีสกอร์แบบนี้
ค่ะ
แต่ตอนนี้เรามีเขาเรียก new normal ทุกคนจะต้องฉีดวัคซีน
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ฉีดวัคซีนเข้ามาแสดงตนว่าฉีดวัคซีนแล้ว คนขายก็แสดงตนว่าฉีดวัคซีนแล้ว
ค่ะ
สองฝ่ายสั่งมาชนกันในเรื่องการฉีดวัคซีนแล้วมันก็ทำให้ความปลอดภัยมันสูง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีสกอร์ในการเอาสติ๊กเกอร์มาแปะ
ค่ะ
เราใช้สติ๊กเกอร์วันหนึ่งเท่าไหร่เท่าไหร่เราจะรู้เลยว่าวันนี้เราคนเข้าประจำปีทุ่งศรีเมืองเท่าไหร่
อืม
มันก็เป็นสกอร์ที่ที่เราเราคิดว่า จากนี้ไปเนี่ยอ่าเราก็จะมีฐานของของเรื่องของของของเรื่องการจัดอีเวนต์ ฐานการจัดงานหรืออะไรต่างๆเห็นไหมว่าเราคำนวณเหมือนเหมือนเราพืชสวนโลกอะตัวอย่าง
ค่ะ
เราจะรู้เลยว่าถ้าเราจัดงานพืชสวนโลกในปีหกเก้าเนี่ยสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าซึ่งตอนนี้อุดรได้เป็นเจ้าภาพแล้ว อ่า เราอย่างน้อยอ่ะเราจะมีคนไม่ต่ำกว่าวันละสามสี่หมื่นคนเราก็ได้วางแผนถูกถูกไหมฮะคล้ายๆอย่างนั้นก็นี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องดี
ค่ะ
เพราะหลังจากที่จัดงานประจำปีทุ่งศรีเมืองแล้วเราก็อนุญาตให้ร้านเหล้าขายขายขายแอลกอฮอล์เอ้ยไม่ใช่ร้านเหล้าร้านอาหาร
ร้านอาหารค่ะ
จำหน่ายแอลกอฮอล์ได้อ่ะ
ค่ะ
ให้แอลกอฮอล์ได้ก็ผ่อนคลายไปก็
แต่ว่าก็มีในเรื่องของกำหนดเวลา
แน่นอนครับ
ค่ะ
มันก็ต้องกำหนดเวลาเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราจะให้ทานได้ถึงสามทุ่ม ตอนนี้ก็ต้องดูฮะผมก็บอกร้านร้านค้าทุกร้านนะครับว่าช่วยกันนะถ้าทุกคนอยู่ในในระเบียบแล้วก็ไม่ฝ่าฝืนเนี่ย ทางจังหวัดเนี่ยท่านผู้ว่าเองก็บอกก็จะผ่อนคลายให้ไปถึงห้าทุ่ม
ค่ะ
แต่ถ้าทุกคนยังแอบฝ่าฝืนยังอะไรท่านก็คงจะ ไอคนที่โดนฝ่าฝืนเนี่ยท่านจะลงโทษนะ
อืมค่ะ
นะครับอันนี้ฝากเตือนนะครับเพราะว่า คือเราต้องอยู่ด้วยกันเนี่ยมันต้องมีมันต้องมีต้องมีระเบียบ
ค่ะ
นะครับเราคงไม่ใช่แบบเดิมแล้ว คือต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่า ถ้าเราช่วยกันเนี่ย บ้านเมืองเราก็จะ เพราะตอนนี้ปัญหาใหญ่มันก็คือมีตรงใหม่มาแล้ว
อาใช่ค่ะก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะเราก็ต้องอยู่กับโควิดให้ได้เพราะโควิดแน่นอนแหละมันยังไม่หายไปจากไหนค่ะคุณผู้ชมคะแต่เราก็มีมาตรการที่จะอยู่กับมันให้ได้โดยประชาชนเองก็ต้องช่วย
ใช่ อ่า ใช่
ภาคเอกชนภาครัฐเองก็ร่วมมือกันเหมือนกันแล้วในส่วนของตัวใหม่ที่ท่านว่าค่ะตัวโอไมครอนเนี่ยตอนนี้มีผลกระทบอย่างไรกับจังหวัดอุดรธานีบ้างคะเพราะว่าเห็นว่าพบแล้วห้าท่าน
ใช่ แน่นอน อ
ที่ติด
คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวใหม่เนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องยอมรับว่ามันระบาดหนักทางยุโรปมันเป็นสายพันธุ์แอฟริกา
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วยุโรปเนี่ยก็จะมีคนแอฟริกามาเยอะนะครับ แล้วก็ไป ตอนนี้ทางยุโรปเนี่ยถ้าใครดูฟุตบอลพรีเมียร์คุณไปดูเลยดิก็ไม่ได้ใส่หน้ากากเลย
อืม
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ สนามอย่างสนามโอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยความจุเจ็ดหมื่นก็เต็มเจ็ดหมื่นเลย
ค่ะ
คือคือเดิมทีเขาจะมีให้ดูให้ดูห้าสิบ แต่พอทุกคนฉีดยาไปได้ได้ระดับหนึ่งเนี่ย เขาก็จะมีเขาก็จะมีมาตรการปล่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนจนมันเต็มความจุของสนาม
ค่ะ
นี่คือนี่คือนี่คือมันก็เลยแบบ แล้วก็ทุกคนจริงๆแล้วทุกคนเขาขอร้องให้ใส่แมสเขาไม่ใส่
อืม
จริงๆคนยุโรปเขาส่วนมากเขาการคิดว่าหนึ่ง วัคซีนเขาไม่ไม่จำเป็นเขาไม่ฉีด
อืม
คนยุโรปเขาคิดว่า ฝรั่งเนี่ยก็จะบอกว่าอ่าเป็นการเอาเชื้อโรคเข้าไปใส่ตัว
ค่ะ
นะครับสองเขามีความมั่นใจว่าเขาเนี่ยมีภูมิคุ้มกันสูง แล้วคนที่ใส่แมสนี่ก็ดูว่าคนป่วย อะไรทำนองนั้น
ใช่ค่ะ
ค่านิยมเขาเป็นอย่างนั้นอันนี้เราก็โอเคแล้วก็ หาว่าถ้าตัวนี้เข้ามาเนี่ย เราจังหวัดเราก็มีมาตรการควบคุมอย่างอย่างเขาเรียกว่ารุนแรง เราอย่าบอกว่าแบบแบบเฝ้าระวังอย่างแบบเข้มข้นในตัวนี้ คือต้องยอมรับว่า
ค่ะ
ตอนนี้ตัวเลขที่ที่เราเห็นห้ารายหกรายเนี่ย
ค่ะ
เราควบคุมได้นะครับผมว่าจะตื่นตระหนกเพราะว่าเรื่องนี้เราก็ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองก็ท่านก็ ท่านก็ตระหนักในเรื่องนี้แล้วก็หนึ่ง เมื่อเราเปิดมาแล้ว เดี๋ยวเรามีสวดมนต์ข้ามปีมีปล่อยให้เกิดเขาดาวได้ตามที่ต่างๆเราไม่สั่งระงับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราก็จะพยายามจะบอกว่า เราก็จะพยายามจะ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 ควบคุมมันให้ได้นะครับเพราะว่าท่านได้กำชับไปแล้วว่า หลังปีใหม่มาเนี่ยจะลงเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อเพื่อให้มันมั่นใจว่า เรา จังหวัดอุดรเราเนี่ยได้ดูแลอย่างดี สำหรับคนที่มาจากยุโรปนะครับท่านผู้ว่าก็ให้ให้ไปไปอสมเข้าไป
ค่ะ
ไปไปคุยกับว่าให้เขาเนี่ยตรวจอีกครั้งหนึ่ง เหตุผลในการตรวจเนี่ยไม่ใช่ว่าไปตรวจว่าให้เขาเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคนะครับ
ค่ะ
ตรวจเพื่อให้เขาสบายใจหนึ่ง
อืม
เขามาจากยุโรปเนี่ยถ้าเขามาแล้วพอมาอยู่ปุ๊บเนี่ยเขาไปไหนเขาจะทุกคนก็จะระแวงถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ระแวงเมื่อระแวงเนี่ยเขาจะอยู่กับชุมชนได้ยังไงอ่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าตรวจแล้วเขาแล้วก็บอกว่าเขาไม่เป็นไรเลยอ่ะ
อืม
แล้วเขาก็ไปไหนมาไหนได้ทุกคนก็สบายใจดีกว่าไหมอะไรพวกนี้นี่คือเรื่องที่
ใช่ค่ะ ดี ดีกว่า
บุษโลบายท่านผู้ว่า
ใช่ค่ะก็ต้องบอกเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่องของท่านที่เดินทางมาจากจังหวัดที่มีการติดอย่างเช่นจังหวัดใกล้เคียงของเราเนี่ยถ้าเดินทางเพราะว่าต้องยอมรับว่าเนี่ยเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่คนเดินทางกลับบ้านเยอะก็ตรวจไว้ก็ดีกว่านะคะอย่าอย่ารังเกียจกันเห็นก็อย่างนี้ก็จะชัดเจนมากขึ้นเราก็สามารถเข้าระบบในการรักษาได้ไวถ้าเจอ
ใช่ ก็ ก็อย่างเหมือนอย่างฟุ้งบอก อ่าอะไรนะ ต่อไปต้องอยู่กับมันได้
ใช่ค่ะ
สอง ให้มันเหมือนฤดูกาล
อืม
ในอนาคตเนี่ยเรายังมองกันว่าโควิดเนี่ยต่อไปเนี่ยเราต้องฉีดวัคซีนมันปีละครั้ง เป็นอย่างน้อยนะครับอันนี้คิดว่ามันเหมือนไข้หวัดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องยอมรับว่า วันนี้ โรคภัยไข้เจ็บหรืออะไรต่างๆโรคโรคระบาดเนี่ย มันมาทุกปี
ใช่ค่ะ
มันมีก่อนหน้ามีก็ได้ยินว่าไข้หวัดนก
นกซาค่ะ
มีซา มี เอช วัน เอช ทู อะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
แล้วมีอะไร เยอะแยะเลยจำแทบไม่ไหว
อืม
สิ่งเหล่านี้มันมาเนี่ย มันก็จะเป็นในแอเรีย ของประเทศไทยเราเนี่ยไม่ไม่มีผลกระทบเรื่องนี้นะครับแต่มีอยู่ในประเทศจีนบ้างเวียดนามบ้างอะไรพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
ประเทศเขาก็จะคุมมาอยู่ตรงนั้นเพียงแต่เราก็กันว่าคนที่มาจากประเทศเหล่านี้เราก็จะกันเพื่อไม่ให้มี แต่โควิดเนี่ยมันมามันมาอย่างกับสงครามโลกเลยมันมาทั้งโลกเลย
ทั่วโลกใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกทั่วโลกเนี่ย เราอย่าไปมองว่าอ่าวันนี้มันมันเท่ากับส่งสัญญาณว่า ไอ้เนี่ย คือสงครามตัวหนึ่งที่เรียกว่าสงครามเชื้อโรค มันร้ายแรงกว่าสงครามที่มันเนี่ย คือคือคือระเบิดที่มันบอมลงไปเนี่ยมันทำลายล้างทรัพย์สินมันทำลายล้างชีวิต แต่เนี่ยมันทำลายทุกอย่างเลยคุณไปไหนก็ไม่ได้
ค่ะ
ถูกไหมไปไหนก็ต้องมาใส่หน้ากากเห็นหน้ากันก็ไม่ได้ ความคนที่เคยใกล้ชิดกันก็ต้องห่างจากกันเพราะโดยเป็นระยะห่าง
ก็ต้องเว้นระยะใช่ค่ะ ค่ะ
อะไรทำนองนี้มันก็เลยทำให้ แล้วก็คนความไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันมันก็จะมี บอกว่าเอ๊ะไม่ไม่มั่นใจว่ะอะไรทำนองนี้มันก็ทำให้คนเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไป
ใช่ค่ะ
นะครับผมว่า โควิดเนี่ยมันก็ถือว่า มันเป็นโรคที่เรา ตอนแรกเราคิดเราก็ประมาทมันคิดว่ามันคงไม่ไม่
ไม่รุนแรงมากใช่ค่ะ
ไม่ร้ายแรง นะครับแต่ว่าแต่อย่างว่ามันทั้งโลกทุกคนกระทบหมดไม่ว่าทางเศรษฐกิจ ต้องยอมรับว่าวันนี้เราก็บอกว่า เราต้องฟื้นมันขึ้นมาให้ได้อะไรทำนองนั้นก็ถ้าถ้าจะเห็นว่า ทางทางถ้าถ้าเรามาเห็นหอการค้าเรามาพูดทุกครั้งเนี่ยเราจะเปิดเมืองเปิดเมืองยังไงยังไง ผมกับท่านผู้ว่าเนี่ยคุยกันตลอดเลยว่าผมจะเปิดเมืองนะเอาทุกคนก็ เอาแล้วมันจะยังไงไหว ตัวอย่างตัวนี้คำชะโนด
ค่ะ
นะครับ วันที่เราไม่เปิดเนี่ยตลอดเส้นทางของคำชะโนดเนี่ยยังกับป่าช้าเลยเงียบ
ค่ะ
เลยนะนะคนลงทุนโรงแรมลงทุนเกสต์เฮาส์ลงทุนอะไรเอาเฉพาะบายศรีเนี่ย ธรรมดาเนี่ยอ่า จะมีตั้งแต่ราคาสี่สิบเก้าบาทจนถึง ห้าหมื่น บาทเนี่ย
อืม
ไม่ได้ค้าไม่ได้ขายเลยว่าไม่รู้จะไปทำอะไรเพราะว่าเราปิดไม่ให้เข้าอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่พอมาเนี่ยคึกคักนะครับตอนนี้เราควบคุมวันละไม่เกิน ห้าพัน คน นะครับก็เฉลี่ยเฉลี่ยปีวันนั้นผมมาเอิญที่ผมติดตามคณะ คณะรองนายกไปเนี่ย สกอร์เนี่ยตอนบ่ายสี่เนี่ยห้าพันกว่าละ
อืม
ก็แสดงว่าคนเนี่ยมาคือต้องยอมรับเส้นทางสายพญานาคเนี่ย นะครับไม่ว่าเส้นทางอุดร บึงกาฬถ้ำนาคา
ค่ะ
ที่นครพนมเนี่ย พญาศรีสัตยาบาลหรืออะไรเนี่ย เส้นทางนี้กำลังกำลังกำลังเป็นที่ยอดนิยมมากนะครับสายเขาเรียกสายมูใช่ไหม
เป็นที่นิยม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สายมูเตลูค่ะ
<laughs> อะไรนะ
มูเตลู
มูเตลูแปลว่าอะไรผม
ใช่ค่ะ ก็เหมือนเป็นการที่จะบวงสรวงความเชื่อค่ะไปบูชา
อ๋อ
พวกนี้ก็คือบูชา
เหรอ
ใช่ค่ะ สายมูเขาก็จะเรียกกันสั้นๆว่าสายมูใช่ค่ะขอโชคขอลาภการงานความรัก
อ๋อ เออได้ละสายมูแต่ผม แต่เชื่อไหมครับว่าที่ที่ที่ข้างๆกันน่ะที่ลำบวงสรวงเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เขามาแก้บนนะ
อืม
มันชุดใหญ่เนี่ยเจ็ดหมื่นบาท
ค่ะ
ชุดใหญ่ได้เจ็ดหมื่นบาทเฉพาะบายสีก็ ตัวได้ห้าหมื่นละ
อืม
นางลำมีบางคนนี่ก็แต่งตัวเป็น แต่งตัวเป็นเหมือนนางลำเลย
ค่ะ
เพื่อเพื่อลำถวายแก้บน
ค่ะ
ผมก็ไปถามเขาว่า เนี่ย ทำมาเนี่ย มาแก้บนเรื่องอะไรนะครับถามคุณทั้งเจ็ดหมื่นเนี่ยแสดงว่า คุณต้องไปขออะไรแล้วได้มาเขาบอกว่าโครงการเขาพันกว่าล้านเนี่ยเขาขายได้สำเร็จแล้ว
อืม
ใช่ไหมก็นี่คือความศรัทธาแล้วก็
ค่ะ
ผมว่าไอ้เรื่องนี้มันมองไม่เห็น นะครับแต่ว่า คนหลายคนเนี่ยมีความเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหล่านี้ มันมันสร้างมันสร้างแรงบันดาลใจแล้วมันสร้างอะไรทุกสิ่งทุกอย่างให้ให้แล้วท่านเมื่อเมื่อได้มาแล้วก็กลับมาก็กลับมา
ค่ะ
มามาบอกมากล่าวแล้วก็ ถวายในสิ่งที่ตัวเองได้บอกได้กล่าวอะไรทำนองนี้
ค่ะ
นะครับ
ก็ถือว่าเนี่ยก็เป็นการเปิดเมืองระดับหนึ่งนะคะ
นี่เนี่ยตรงตรงลำบวงสรวงเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ นี่คนมาเยอะมาก
ถ้าถ้าเราเออถ้าเราเห็นนะทุกวันนี้นะเครื่องบินเนี่ยบางวันเนี่ย ทั้งลำนี่ขาวทั้งลำเลยชุดขาวเนี่ยมาเต็ม
อืม สายบุญค่ะ ตอนนี้ต้องยอมรับว่าการท่องเที่ยวทางด้านสายบุญเนี่ยค่อนข้างได้รับความนิยมเยอะเลย
คือคือมัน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 อัดอั้นมานาน
ค่ะ
นะครับอัดอั้นมานานแล้วก็ แล้วก็วันนี้เห็นไหมชุดใหญ่นะครับไม่ใช่ชุดเล็กนะครับนี่หลายหมื่น
ค่ะ เพราะว่าคำชะโนดนี่ก็ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของประเทศไทยเลยที่คนถามถึงในเรื่องของสายบุญเนี่ยต้องมา
คือคือวันนี้มันต้องเป็นอัตลักษณ์อย่างนี้นะว่า อ่าบางคนเนี่ยยังไม่รู้จักอุดรเลย
ค่ะ แต่รู้จักคำชะโนด
รู้จักคำชะโนด
ค่ะ
พอบอกคำเดี๋ยวนี้เราบอกคำชะโนดเนี่ย ทุกคนเนี่ย นึกถึงอุดรเลย
ค่ะ
เห็นไหม นี่คือนี่คือการทำ เขาเรียกว่าสร้างเมืองเป็นเรื่องอัตลักษณ์ เราพยายามทำไมผมจึงลงไปทำที่คำชะโนดเนี่ยเพราะอะไรผมสร้างแลนด์มาร์คตัวใหม่
อืม
นะครับตอนนี้อ่า <laughs> อันนี้ทีเด็ดอันนี้ทีเด็ด <laughs> อ่าครับก็คืออันนี้
อันนี้ทีเด็ดที่ใครๆก็อยากจะเห็นนะคะ
คือคือคืออย่างนี้ว่าพอทุกคนเราบอกว่า คำชะโนดทุกนี้รู้ว่า อุดรธานี
อืม
ทะเลบัวแดงคืออัตลักษณ์ก็คือเมืองอุดรธานี
ค่ะ
เป็ด หนองประจักษ์ก็อุดรธานี
ค่ะ
นะครับอีกไม่นานเราก็คงวัดป่าภูก้อนทุกคนก็รู้ว่าอุดรธานี วันนี้มันต้องสร้างอัตลักษณ์หรือคือเราภาษาอีกภาษาหนึ่งเพราะว่าสร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์คค่ะ
นี่คือศัพท์ทางเศรษฐกิจตัวหนึ่งตอนอีกต่อไปเนี่ย
อืม
เจดีย์หลวงตามหาบัว
ค่ะ
นะครับเห็นไหมวันนี้สวยไหมฮะแล้วก็ ไอ้นี่ วัดป่าภูก้อนเนี่ยเรายังเอาเอาสถาปัตยกรรมของวัดป่าภูก้อนเนี่ยไปทำแลนด์มาร์คในพืชสวนโลกด้วยนะ
อ๋อค่ะ
ครับก็จะเป็นเหมือนเหมือนเชียงใหม่เขามีหอคำใช่ไหม
ค่ะ
แล้วไอ้ที่นี่มันก็จะเป็นอาคารแสดงสินค้า อาคารแสดงสินค้ารูปทรงเดียวกับวัดป่าภูก้อนเลยเพราะเราเอาเสนอวันนั้นเขาเล่าให้รองนายกฟัง
ค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีสุวัฒน์ วงศ์ซึ่งลงพื้นที่ไปดูเขาบอกโอ้มันสวยจริงเหรอสวยมากนะครับแล้วก็แล้วถ้าใครไปที่วัดป่าภูก้อนเนี่ยมันก็จะเห็นว่าที่นั่นเนี่ย มันเหมือนเขาเรียกว่าสวรรค์สวรรค์บนดิน
สวรรค์บนดินจริงๆค่ะ
นะฮะอะไรพวกนี้นะครับผมว่าอุดรเรามีดีเยอะเลยครับเดี๋ยวอีกไม่นาน
ใช่ค่ะ
เจดีย์หลวงตามหาบัวก็จะเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งของจังหวัดอุดรเขาเรียกว่าแลนด์มาร์คสายศรัทธา
ค่ะ
นะครับเราจะมีความเป็นศรัทธาเยอะนะครับเพราะว่า ตรงนี้แหละเป็นจุดจุดหนึ่ง ที่มันจะไปล้อกับความเป็นว่า เมื่อรถไฟลาวจีนมาเนี่ย
อืม
นี่คือสิ่งที่เรากำลังไปทำการบ้านหนึ่งว่า ถ้ารถไฟลาวจีนมาเนี่ย คนจีนมาเยอะเนี่ยคนจีน เป็นคนนับถืออะไร บางคนก็บอกคนจีนไม่มีอ่าคนจีนไม่ได้นับถือศาสนาใดๆจริงๆเขาเป็นชาวพุทธครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าบังเอิญในสมัยนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงเขาไม่ให้มีศาสนา
อืม
แต่ในสัตว์ในในความเป็นจริงของชาวชาวจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยจริงๆเขาก็ยังเป็นชาวพุทธ
ค่ะ
นะครับเขายังเป็นชาวพุทธที่มีความแต่ยังไม่ประกาศออกว่าถ้าประเทศจีนประกาศว่า พุทธศาสนาเป็น ศาสนาประจำชาติเนี่ย ศาสนาพุทธที่จะกลายเป็นศาสนาที่เยอะที่มากที่สุดในโลกเลย นะครับ แต่ความเป็นศรัทธาเนี่ยมันทำให้คนจีนเนี่ยยังไงก็นับถือ ศาสนาพุทธคือคล้ายๆเหมือนกับว่ามี ในทางจิตใจเนี่ยเขายังมีอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมาเนี่ยเขาจะ อ่าเขาก็จะมีแบบกึ่ง กึ่งพุทธกึ่งกึ่ง อ่าแบบฮินดูหรือแบบเขาจะท้าวมหาพรหม
ค่ะ
อะไรพวกนี้นี่ซึ่งเหล่านี้มันก็คือ จุดที่ที่อุดรเรากำลังมีตรงนี้ขึ้นมา จะรองรับมาเรามีวัดป่าภูก้อนที่มีความสวยงาม นะเรามีคำชะโนดใช่ไหมในเรื่องของศรัทธา
ค่ะ
ศาลเจ้าปู่ย่าที่ที่ชาวจีนที่นับถืออย่างนี้
นับถือ
นะครับอันนี้สิ่งเหล่านี้แล้วก็แล้วอีกตอนไม่นานเราก็จะวัดป่าภูก้อนแล้วอีกหน่อยเราก็จะมีวัดที่ที่ผมไปดูอีกวัดหนึ่งก็คือวัดสามณี นะครับก็สามณีอีกวัดหนึ่งแล้วก็
อ๋อค่ะวัดสามณี
เราคิดว่าอีกไม่นานเนี่ย เราจะรอพร้อมที่จะมารองรับรถไฟลาวจีนซึ่งซึ่งตอนนี้เรายังเขายังไม่เปิดรับให้ให้นักท่องเที่ยวเข้ามา
ยังไม่เปิด ค่ะ
แล้วก็ไม่รับเข้ารับออกเพราะว่าเรื่องที่หนึ่ง จีนเนี่ย เขาใช้เขาไม่เขาจะรับแต่เขาจะพูดถึง วัคซีนที่เป็นของเขาเอง
อ๋อ
นะครับวัคซีนที่เป็นของเขาเองเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความมั่นใจว่าวัคซีนเขาต่อให้โรคอะไร สายพันธุ์อะไรมาเขารับได้หมด
รับได้
นะครับซีโนแวคซีโนฟาร์มเขาเนี่ยรับได้ไม่จำเป็นต้องใช้ ใช้ของไม่ต้องใช้ไฟเซอร์ไม่ต้องใช้อะไร
ค่ะ
นี่เขาก็มีการพัฒนาเข้าไปเรื่อยอะไรพวกนี้ สิ่งเหล่านี้ก็คือว่าวันนี้เขากำลังพัฒนาตรงนี้ออกมาสอง การที่ไม่ออกมาเลย เป็นเรื่องเป็นเรื่องมหัศจรรย์เขาไม่เคยเห็นว่าการท่องเที่ยวในประเทศเนี่ย
ค่ะ
เขามาเงินมหาศาล มากกว่าที่นักท่องเที่ยวที่จากทั่วโลกบินเข้าไปเที่ยวเขาเนี่ย แต่คนในว่าสว่าได้มา พันล้านได้มา พันล้านล้านอย่างเงี้ย แต่คนในประเทศเข้ามาเที่ยวกันเองเนี่ยเที่ยวของเขาเองเนี่ยได้มากกว่าพันล้านล้าน
อืม
เขาก็เลยบอกเฮ้ยคนคนในในพื้นที่เนี่ยมาเที่ยวกันเองสอง คนของเขาไม่ต้องไปใส่แมสไม่ต้องไปอะไร
ค่ะ
แล้วไม่ต้องอะไรแล้วก็ทุกคนฉีดวัคซีนหมด
ค่ะ
มีความมั่นใจอะไรต่างเขาก็เลยบอกเอาเยี่ยกันลองปีหนึ่งเพื่อ เรียนรู้ ถอดบทสอดเรียนอะไรพวกนี้สิ่งเหล่านี้เรากำลังกำลังก็จะเอาแบบอย่างมาทำดูว่า
ค่ะ
ตอนนี้อุดรเรากำลังทำเรื่องของเรื่องอย่างนี้อยู่ว่า
การท่องเที่ยวภายใน
การท่องเที่ยวภายในอะไรทำนองนั้นโดยที่เรามีสิ่งสำคัญสำคัญที่จะมาสอนรับ
ค่ะ อืม
เรามีอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้น นะแม้แต่บึงกาฬเนี่ยอีกอีกไม่นานเนี่ยตอนนี้เราไปถ้ำนาคาใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกไม่นานผมก็จะไปดูถ้ำสีผมเขาบอกสวยไม่แพ้ถ้ำนาคาเลยอะไรพวกนี้
อา ใช่เหมือนกันค่ะ
นะครับ
ก็การจากการที่เราจะเรียนรู้ถอดบทเรียนจากของประเทศจีนในเรื่องของการท่องเที่ยวภายในค่ะ ตอนนี้ค่ะในเรื่องของการที่เราพบโอไมครอนเนี่ยเฉพาะในจังหวัดอุดรธานีทำให้ผู้ค้าค่ะ เกิดความกังวลใจยังไม่กล้าลงทุน ตรงนี้ค่ะ สามารถที่จะบอกกล่าวหรือแนะนำอะไรได้บ้างคะ
คือการทำธุรกิจเนี่ย ต้องไม่หยุดนะ
ค่ะ
ตัวเลขของผมเนี่ยของผมเนี่ยเรื่องการตั้งเป้ามันต้องตั้งเป้า
ค่ะ
ทุกอย่างต้องไม่ลดเป้าคือการเดินหน้าทางเศรษฐกิจเนี่ยธุรกิจเนี่ยเดิน ตอนนี้คุณ คุณฟงรู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ย นักลงทุนจากจังหวัดอื่นเข้ามาลงบ้านเราเต็มไปหมดแล้วนะ
ใช่ไหมคะ
เขามารอรับกับรถไฟลาวจีนแล้ว
อ่าอ่า
ถ้าเรามาหยุดอย่างเงี้ย ผมว่าเราจะเสียโอกาส
ค่ะ
คือคือก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวผมบอกว่าเราต้องอยู่กับมันให้ได้นะแล้วก็แล้วลองให้มันเป็นอ่า โรคประจำฤดูกาลอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราสู้เราทำไปขยับไปสมมติว่าเราจะสร้างโรงแรมอย่างเงี้ย เหมือนเหมือนเหมือนอย่างผมเนี่ยกำลังวางแผนทำทำที่พักเนี่ยผมก็จะทำทีละขยับทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งมันเพราะว่าในภาวะการอย่างเงี้ยเราก็รู้ผู้บริโภคมีแค่ไหน
ค่ะ
ร้านอาหารเราก็จะเปิดสมมติว่าเราจะทำร้านอาหารคุณก็ไม่ต้องไปทำร้านอาหารใหญ่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเหมือนเราไปดูครับไปดูไอ้อะไร ไอ้พืชสวนโลกอ่ะที่หนองแด
ค่ะ
พาท่านรองนายกไปดูท่านโอ้โหทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ยเอาครึ่งหนึ่งไหวไหมอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อืม
ถ้าต้องเตรียมไว้นะถ้าเกิดสถานการณ์โควิดมันมาอย่างเงี้ยในปีหกถือว่ามันยาวไปถึงหกเก้าเนี่ย
ค่ะ
มันมันก็ต้องเตรียมว่าเอาแค่ครึ่งหนึ่งพอไหมอะไรพวกนี้มันก็อะไรพวกนี้มันคือมันต้องมีแผนแผนตั้งรับเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำธุรกิจมันไม่ใช่ทำแล้วบุ่มบามแล้วก็โดดลงไปแล้วก็
ค่ะ
แบบลงอย่างมหาศาลหรืออะไรพวกนี้ มันต้องมีทางหนีแล้วก็ต้องมีทีไล่
ค่ะ
อย่าลืมนะครับว่าธุรกิจมันมีการดิสคับตัวมัน คือธุรกิจแบบเดียวกันมันมีเวลาเปลี่ยนแปลง เหมือนเหมือนอย่างอะไรเราเหมือนกล้องถ่ายรูปใช่ไหมตัวอย่างกล้องถ่ายรูปสมัยก่อนมันต้องใช้ฟิล์ม
ค่ะ ใช้ฟิล์ม
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยมันมันระบบมันมีครบหมด
เขาก็จะมีระยะเวลาของเขาในการเปลี่ยนแปลง
สมัยก่อน ใช่มันต้องมีแบบเหมือนเหมือนสมัยก่อนว่าเอ้ย
ค่ะ
เราเราสมัยก่อนเราส่งจดหมายวันนี้ไม่ต้องเรามีเรามีส่งอะไรพวกนี้ คือพวกเทโลเลขอะไรพวกนี้มันก็จะหายไปบางบางบางหายไปมันก็จะมีตัวใหม่เข้ามาทดแทนเรา
ค่ะ
เราก็พร้อมที่จะมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงพร้อมจะเดินหน้า ผมว่าเรื่องนี้มันจะเป็นตัวสำคัญที่กับนักธุรกิจผมว่า อย่าหยุดอย่าหยุดการอย่าหยุดการทำธุรกิจ
ค่ะ
ต้องเดินหน้าต้องเดินหน้าอย่างมีความอย่างมีสติแล้วก็จะมี แล้วท่านจะไม่เสียสตังค์เลยครับ
ค่ะก็คุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่านะคะในเรื่องของการเปิดเมืองปลอดภัยนะคะที่เราจับประเด็นจากท่านสวัสดิ์มาได้เนี่ยก็คือการที่เราจะต้องอยู่กับโควิดให้ได้แล้วก็ต้องรู้จักการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาเชื่อว่าตอนนี้นะคะทางภาคส่วนของทางราชการเองแล้วก็ทาง เอกชนเองเนี่ยตอนนี้ก็เตรียมรับมืออย่างเต็มที่แล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะคะก็มั่นใจค่ะในเรื่องของการลงทุนเราก็จะต้องมีการที่จะเรียนรู้และปรับเปลี่ยนตลอดเวลานะคะเชื่อว่าเมืองปลอดภัยของจังหวัดอุดรธานีก็สามารถเปิดได้อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ค่ะมองมุมเมืองต้องขอขอบคุณท่านสวัสดิ์ธีระรัตนนุกูลชัยค่ะที่ให้ความรู้และก็การแนะนำกับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการมองมุมเมืองก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ